สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมวันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี นะผมมาอัปเดตครับผมกับร้านทุกับร้านทุเรียนอินดี้นะผมกิ่งแก้วสามสิบห้านะครับเดี๋ยวบ่าวนิพลจะพาไปชมบรรยากาศนะครับในร้านกันนะครับผม วันนี้นะครับสำหรับวันนี้ เนื้อล้วนนะครับ หนึ่งกิโล สามสองศูนย์นะครับ มาเลือกได้เลยนะผม เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในก็มีนะเป็นเนื้อสุกพร้อมทานก็มีนะครับผม กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะผมหรือว่าจะเป็น คัดสองสามวันสุกนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับทุกคน นี่มีแบบสวยๆเลยนะครับ มาเลือกดูได้นะครับ มีแต่สวยๆนะไซส์ ทรงสวยเลยครับ หืม สุดจัด นี่ลูกค้าก็ เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ มาเลือกดูก่อนได้ มีหลายราคานะครับ ฝั่งโน้นหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับผมสองสามวัน
แต่มันเป็นลูกสุกนะพี่
เช็คเนื้อก่อนส่งมอบให้ลูกค้า ลูกค้ากินเนื้อสุก พร้อมทาน ก็ลูกค้าก็เลือกได้นะครับเนี่ยเห็นไหม
เนี่ย คืนสวยๆก็ได้ เออ
หน้าร้านก็เยอะน่าดูลูกค้าเลือก จะได้จัดไปสองลูก จัดไปเลยพ่อค้า
ยังไม่สุก ขาวจั๊วเลย
<laughs> ไม่ขาว
เหรอ นี่ได้
ได้ไหม
นี่ได้
เลือกเองกับมือ ลูกมินิไซส์นี้
จะเปิดก็เปิดหนาวกว่ารอบที่แล้วนะ นิ่มๆ
กรีดให้ ง่ายเลยพวกคิวนี้ ออกไปเป็นนี่เลย เดี๋ยวลูกค้าไปแหวกกลางเองนะครับ ลูกค้าบอก แต่มาซื้อทุเรียน
แต่ว่าความรู้ของทุเรียนนี่มาเต็ม
หนูมาซื้อหนูมาผ่าด้วยนะหนูผ่าให้กินด้วยนะ
เหรอ โอ้โห เยี่ยมเลยครับ
ความรู้มาเต็ม
ใช่
มีเนื้อนู่นเนื้อนี่ก็ได้นะเออยิ้มบอกได้นะแต่ไม่กินทุเรียน
ครับ บอก แต่บอกเป็นด้วยนะ
บอกเป็น
บอกเป็นด้วยเก่ง
เขาบอก
ไม่ผมงงตรงที่มาจิ้มเนื้อแล้วบอกว่าได้
ครับ
แต่ไม่ได้กินเองนี่ดิ
<laughs>
ไม่แต่ซื้อไปทุกทีอร่อยตลอดเลยนะ
เก่งเก่ง นี่ครับ
น่าอร่อยได้ไงพี่ไม่กิน
เขาบอก
เขาบอกมา
โอ้
<laughs> เออเห็นไหม
งั้นพี่รับออเดอร์ไปขายเลยดีกว่า
ต้องมาร้านนี้ครับผม ต้องมาร้านนี้ทุเรียนอินดี้กิ่งแก้วสามสิบห้านะครับ
เอาสองถุงนะคะถุงแน่นๆมันแน่นๆค่ะเพราะว่า
ลูกค้าบอกอร่อยแพ็คแพ็คละหนึ่งโล
เดี๋ยวเป็น เอาที่นี่เลยนะคะ
มาดูเอาเพิ่มอีกหนึ่งลูก
แข็งนิดนึงอ่ะพี่นิว
บอกแล้วนะ บอก <laughs> นั่นน่ะ ปอกเก่งคืออ่านบ่ค่ะก็ได้ นี่ลูกนี้เนื้อกรอบนอกนุ่มในนะ
เอาคุณมือขาดปะ
โอ้ สวย
มันใช่เนื้อกรอบ
ใช่ครับ เนื้อกรอบนอกครับ เอ๊ะ ใส่กระดาษเดียวใช้นอกใส่
เบิก
นี่ไงของ ใส่กระดาษเดียวจับว่างเสร็จ เดี๋ยวเราไปแทงนี่
เปลี่ยนมือ เก่งแล้ว คล่อง
แหมเอาแหมจับว่างคือแหม เออแล้วก็ว่างลงก็คือว่างเนี่ยก็เรียกลงก็คือแหม เออ เออ
เราว่าเราว่าถนัด
ใส่กระดาษแผ่นเดียวครับผม
<laughs>
ลืมปะเนี่ย ถามเลยนะ ถามแม่เนาะ ลืมแล้วลืมแล้วก็ลืมแล้วลืมกันมาตัวเดิมเลย
อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ
เป็นหกร้อยสิบบาท
เรียบร้อยเลย นี่เป็นแบบ สวยๆครับ แบบเป็นแพ็คก็ขายดีครับทุกคนนี่นะ จากจากแป๊บเดียวที่เต็มนะเหลือแค่นี้แล้วนะครับคนแพ็คก็แพ็คไม่ทันแล้วนะครับผม สุดจัดจริงๆครับกับทุเรียนอินดี้กิ่งแก้วสามสิบห้านะครับผมหรือเพจ Facebook นะครับผมตะวันใหม่ผลไม้ซิ่งนะครับทุกคน ทุเรียนอินดี้กิ่งแก้วสามสิบห้า นี่ใครที่แบบ สนใจนะครับผมเป็น ทุเรียน รอสุกนะครับ สองสามวันนะครับ ก็แวะมาดูได้นะครับผมที่ ร้านทุเรียนอินดี้กิ่งแก้วสามสิบห้านะครับทุกคน มีให้เลือกเยอะนะครับ ก็ราคานี้เลยนะครับ หรือ แบบสุกพร้อมทานก็มีนะครับ สามสิบ สองวัน อีกราคาหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้านะครับ เนื้อสวยเหมือนกันเลย สวยจัด ประหลัดบอก ก็แวะมาเลือกได้นะครับอุดหนุนได้ ทีนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมในช่อง ยูทูบ บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวนะครับผม